ผมก็ขายของไปอยู่กับลูกค้าคนหนึ่ง
ครับ
รู้จักมาเป็นเกือบยี่สิบปีไม่เคยเห็นหน้าเห็นตากันเลยแล้วองค์นี้ก็ขายเข้าไป
ครับ
นะครับมีอยู่วันหนึ่งผมอะปลูกบ้านซื้อบ้านใหม่แล้วก็มาอยู่แล้วก็เออเขาก็มาอวยพรผมก็เอยอยากได้ของคืนสักชิ้นหนึ่งแล้วจะทำยังไงพี่ขอของขวัญ
ครับ
สักชิ้นหนึ่งไหมขึ้นบ้านใหม่
อ่า
เออจะเอาอะไรล่ะก็ว่างี้
ครับครับ
เราก็คิดเองเมื่อก่อนหมากคุยก็ขายลิงพ่อดิ่งก็ขายหมากเอ่อแล้วก็องคตที่เนี้ยเอ้ยผมขอองคตแล้วกัน
ครับ ครับ
ขอองคตที่ดินขอซื้อคืน
อ่า
นะครับขอเป็นของขวัญซื้อคืนขึ้นบ้านใหม่แล้วกัน
ครับ
แล้วก็ตีผมก็ซื้อในราคาหลักแสน
ครับ
นะครับหลักแสนเข้ามาแล้วก็นัดเจอกันไม่เคยเห็นไม่เคยเจอหน้ากันยี่สิบกว่าปีตั้งแต่สมัยเว็บยูนะครับ
ครับ ครับ
พอเจอกันปุ๊บแล้วแกก็ให้ไปแล้วก็ยื่นนำบัตรผมมาคืน
อืม
ด้านหลังผมเขียนผมรับประกันไว้วันที่เท่าไหร่จำไม่ได้นะครับ
ครับครับ
แล้วเขียนราคาไว้สี่หมื่นเจ็ด
อ่า
อ่าผมก็บอก
ขายสี่หมื่นเจ็ด
ขายสี่หมื่นเจ็ดเกือบยี่สิบปี
ซื้อกลับมาหลักแสน
เกือบเกือบเกือบสามแสน
โอ้โห
อ่าแต่ปัจจุบันสวยๆนี่ร่วมล้าน
อ่า
อ่าเป็นล้านอยู่เหมือนกัน
อย่างเงี้ยที่อยู่ในมือผมเนี่ย
อันนี้ก็ต้องเป็นล้านเหมือนกันนะครับขึ้นล้านกันล้านหลักล้านต้นครับ
นี่ผ่านมือผมนี่ประมาณหกล้านแล้วนะครับตั้งแต่ผมนั่งหยิบมาเนี่ย
ครับครับหลักล้าน
โอ้โหตรงนี้เท่าไหร่เนี่ย
ใช่ใช่
โห